คันอายบ่เมา คือสิบ่โทรมา กินเหล้าและจังโทรหาเอิ้นให้มาเป็นอื่นแก่เหงา บ่มีดีกรี คือสิบ่คิดพ้อเฮา ฮักน้องก็เมื่อตอนเมา เอิ้นมาดังเฝ้าเอา เอาใจ บัดยามบ่เมา โอ้ อากะบ่รับสายฝากข้อความก็เงียบหายจากว่าอายไปตายใจได้ อยากพอ นะบางวันก็ต้องทำใจ รออายเปลี่ยนดีไซน์คันบ่ยอมได้จังคิดฮอดโต โทร มาโลดดอกอ้าว ดังดัง สุดยอดคือเก่า เอ่ยคำฮักอียะคักหลายตอนที่พี่เมา บ่เออแต่แนวสิเว้า ย่องย่อเฮาคือคนสำคัญ ยามบ่กินเหล้า ในใจคงไม่มีน้อง ต้องเก็บไว้เพียงสำรอง อารมณ์นี้จะต้องมีฉัน มาเป็นกับแกมผสมโซดาให้ไอ้สุขสันต์ ได้รักแค่เพียงบางวัน ได้ยินหน้ากันแค่ วันที่เมา ขอบคุณหลายๆเศร้าบาทเอาขึ้นไปเศร้าล้านเด้อ อายุดีมีแห้งค่ะพี่น้องค่ะ เอาเตรียมตัว เธอมาโลดดอกอ่ะ มาเสียงคอยแท้ เออคำพักอี คักหลายตอนที่พี่เมา
แต่ทาสีเดา
อย่าเฮาคือคนสำคัญ ยามบ่กินเหล้าว่าจะได้ ก็เก็ บไว้เพียงสำรองอารมณ์นี้จะต้องมีฉัน มาเป็นกับแก้มผสมสดาให้ไอ้สุขสันต์ ได้รักแค่เป็นบางวัน ได้เห็นหน้ากันแค่ วันที่มา ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อยู่ดีมีแห้งค่ะพี่น้องค่ะ ปีนี้อุ้ยโดนเติบอยู่ได้เนาะโควิดเนาะ อ่าเดี๋ยวพอกันนะคะกราบนมัสการพระคุณเจ้านะคะก่อนอื่นนะคะขอบคุณสำหรับเจ้าภาพใหญ่นะคะพี่คมกิจกุหลาบขาวนะคะและก็ ขอกราบแทบเท้าอีพ่ออีแม่เอ่ยอายสุขุสุขคนให้อยู่ดีมีแห้งกันแล้วกันนะคะ จังใดกะขอมีความสุขกายสบายใจนะคะดอกรักดวงมาลาได้มีโอกาสมา ยามพี่น้องทางอำเภอมหาชนะชัยอีกเทื่อหนึ่งจังใดกะดูแลเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อนะคะการยาตกเพิ่นว่าแต่ว่าผู้ใดบ่เป็นรอบสุดท้ายนี่แสดงว่าช่วยเติบเพิ่นว่า <laughs> ผู้ใดผู้ใดเป็นโควิดรอบนี้นะคะโชคดีนะคะ
เป็นจังไหนใหญ่
เพราะว่าเขาบอกว่าจะไม่เป็นโควิดอีกเลย
เอา
แล้วก็บ่ต้องย่านโควิด
มันมีภูมิต้านทาน
แมนมีภูมิต้านทานสูงกว่าเก่านะคะ
ครับ
จังใดก็ฝากก่อนพี่น้องแฟนเพลงนะคะแต่ว่าผู้ใดปวดเมื่อยตามร่างกายคอยมียาเขียวมานำเนี่ย
มียาเขียว
เออมียาเขียว
นวดแล้วแลกาตาด
แล้วก็ อัน
เป็นจังไหนยาเขียว
โบแมนยาเขียวนี่หมายถึงว่าสำหรับผู้ใดมือมึนมือชาจะสินะมักนวดมักบายเออปวดแข้งปวดขานะคะผู้ใดสนใจนะคะติดต่อสอบถามทางผู้เบาในนะคะแล้วก็กาแฟลดน้ำตาล
อ๋อปลายมือปลายเท้า ครับ
อ่าลดไขมัน
มีน้ำ
ลดความดันก็เอามาแต่ผู้ใดกินกาแฟอยากผู้งาม
เป็น เป็นแม่ค้าเราบ่เดี๋ยวนี้
เป็นเบิดทุกอย่างบ่เป็นบ่ได้ตาย <laughs> อ่ะบทเพลงต่อไปนี้มาพิเศษสำหรับผู้หญิงหีเขี้ยวสุคนนะฮะ
เอาคือว่าจังสัน
เอาว่าหีเขี้ยวจังไหนขนาดในใจยังจะเอาซองผัวผู้เนาะ
มันเป็นจังสันสันบ่เดี๋ยวนี้
เออเบิ่งอีนั่นที่ละน่ะ อีนั่น
อีไดอ่ะ
อีนั่น
เอามันคือสี่มาทั้งที
อีนั่น
เอานั่น
<laughs> เขี้ยวกับพ่อเขี้ยวน่ะบอนผู้งามเออ ในใจอยากได้
สอง
ขอเสียงคนเจ้าชู้หน่อยเร็ว ขอพี่น้องมีความสุขหลายๆเด้อสุขคนนะคะ ฮี ผู้ใดกำลังดื่มกันขอให้มีความสุขกับการดื่มนะคะ
เขาบอกว่าเลยเลยเป็นจังหวัดหนึ่งทางภาคอีสาน
เออ
แต่ละเลยเป็นจังหวะหนึ่งของคนที่หมดใจพูดแล้ว
ได้เยอะได้เยอะ คิดไว้ในใจ น้องก็อยากได้ทั้งสอง แต่กลัวผิดเหตุผิดพ้องทุกคนมองว่าบ่ดี เสียเลือกผู้นั้น ก็ยังเสียได้ผู้นี้ ตัดใจบ่ได้อีหลี หากพี่สองคนเท่ากัน จากดวงชะตา อีหยังนอกพาให้มารู้จัก ให้สองชายสุดที่รัก มาเป็นคู่ของฉัน ถอนตัวบ่ได้ ในเมื่อหัวใจผูกพัน ต่างคนต่างก็สำคัญ แบ่งปันหักบ่ลงตัว คันเป็นไปได้ ในใจอยากได้ อยู่ว่ามาถูกต้อง แต่น้องก็คิดไป โทษ หนึ่งยิงสองชา หักไอ้ลายจนตาเมื่อปวด ให้สิว่าสัว ก็สร้าง เอาจังได้ดี นอกกับความหักเขา บางเมื่อนางเศร้าเอ็ดคือเบากะยันคนสา มันเป็นไปบ่ได้ บอกตัวเองอยู่ตลอดเวลา น้องบ่เก่งปานนั้นดอกว่าเพียงแต่คิดว่า ในใจ อยากได้ สอง ขอเสียงคนมีสองผัวได้เร็ว ลากยาวเหมือนมีผัวห้าเลย <laughs> เอาจังได้ดี นอกกับความหักเขา บางเมื่อนางเศร้าเอ็ดคือว่าวกะยานคนสา มันเป็นไปบ่ได้ บอกตัวเองอยู่ตลอดเวลา น้องบอกเก่งปานนั้นดอกว่าเพียงแต่คิดว่า ในใจ อยากได้ สองสาม สี่ ห้า เอาเบิด